สวัสดีค่ะ ป้าไพชวนทำมาพบกับท่านผู้ชมอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมาอัปเดตกระชายที่ปลูกในขวดพลาสติกค่ะ ว่ามีข้อดีอย่างไรบ้าง ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ข้อแรกคือการรดน้ำก็สะดวกค่ะ คนมีพื้นที่น้อยก็สะดวกในการจัดวางค่ะ ดูแลก็ง่ายค่ะ ป้าไพใช้น้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงผสมน้ำรดสลับกับฮอร์โมนหัวไชเท้าค่ะ การรดน้ำรดวันเว้นวัน ถ้าฝนตกไม่ต้องรดก็ได้ค่ะ ช่วงเดือนที่สี่ถึงเดือนที่หก กระชายจะเริ่มลงหัวค่ะ ถ้าให้น้ำเยอะก็จะเน่าได้ค่ะ ท่านผู้ชมลองปลูกดูนะคะ กระชายในขวดพลาสติก ป้าไพจะวางลิงก์ไว้ใต้คลิปนะคะ ข้อดีอีกประการหนึ่งของการปลูกกระชายในขวดพลาสติก คือเราไม่ต้องขุดให้ยุ่งยากเมื่อครบเวลา หกถึงแปด เดือนของการเก็บเกี่ยวกระชายค่ะ คลิปนี้มีเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ หากชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ป้าไพชวนทำด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ